ทำอะไรครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปสติกเกอร์ เป็นครั้งแรกในชีวิตหรือเปล่า
ใช่
โอเค ใส่เข้าไป อุ้ย
แม่งตกใจหมดเลยว่ะ
<laughs> เอาไหนเอ่ย ดูลายไหนดี เอาลายไหนดี โอเค มา ลุย สร้างอะไร ขึ้นไปหน่อย
เอ้า
ดูกล้องข้างบน เดี๋ยว อันไหนไม่ผ่าน อันนี้ไม่ผ่าน เอาฟ้าไม่ผ่าน เอา
อ๋อ สี
next next ได้ไหม
สี อันเนี้ยสี อันเนี้ยแหละ
เดี๋ยวก่อน next ก่อน เอาโหลดเฉย
อืม